สวัสดีค่ะอาจารย์จุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ อาจารย์จะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันที่ 17 ด้วยเลขศาสตร์รหัสลับไคโรนะคะ คนเกิดวันที่ 17 ประจำปี 2558 เนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าดวงคุณดีมากๆเลย จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากในชีวิตค่ะนะคะ ทั้งการงานก็ขยับขยายให้ใหญ่โตขึ้นได้ด้วย ถ้าคุณทำงานประจำอยู่ไม่ว่าองค์กรเล็กองค์กรใหญ่หรือจะเป็นข้าราชการ มีดวงว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยนะคะ และยิ่งเนี่ยคุณทำตัวเป็นเด็กนายคืออยู่ใกล้ชิดเจ้านายเอาไว้ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เจ้านายเนี่ยส่งเสริมคุณได้ดีมากทีเดียว รวมไปถึงถ้าใครอยากจะเปิดธุรกิจส่วนตัว ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะ เปิดได้เลยมีการเริ่มต้นใหม่ได้ ขยับขยายกิจการให้ใหญ่โตจะเปิดสาขาเพิ่มอะไรเหล่านี้นะคะทำได้เลยรีบทำด้วยนะคะ ตั้งแต่เดือนมกราเป็นต้นไปเนี่ยถือว่าดวงดีแล้วค่ะ เป็นโอกาสเหมาะทีเดียวสำหรับคุณที่ได้ทำงานนะคะ ส่วนใครอยากเดินทางไกลปีนี้นะคะ มีดวงเดินทางไกลไปต่างประเทศหรือไปต่างบ้านต่างเมืองได้ด้วยค่ะ ไปทั้งในเรื่องของการงาน และไปทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยก็ได้ แต่เป็นการท่องเที่ยวที่อาจจะได้ประโยชน์อะไรบางอย่างกลับคืนมาได้ในอนาคตด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินเงินทองทองของคุณเนี่ยนะคะ มีเยอะมากกว่าเดิม โอ้มันมีการขยับขยายตัวเลขบัญชีในธนาคารนะคะ ตัวเลขสวยมาก มีดวงเลยว่าตัวเลขในบัญชีของคุณมันจะเพิ่มขึ้นเป็นกราฟแบบโอ้โหสุดๆไปเลยทีเดียวค่ะนะคะ รู้จักเก็บเงินก็พอค่ะ และรู้จักเอาเงินไปต่อเงินเนี่ยจะยิ่งดีนะคะ คุณจะมีได้เงินก้อน และถ้าคุณเอาเงินนั้นไปลงทุน มันจะสร้างกำไรมากมายมหาศาลให้กับคุณ ทีนี้อยู่ที่วิสัยทัศน์ของคุณเองแล้วล่ะนะคะ ถ้ามัวโกโก้ก็กล้าหรือว่าคิดในด้านลบอยู่ว่า คนนั้นจะหลอกไหมคนนี้จะมาจริงใจหรือเปล่าในเรื่องของเงินทอง หรือถ้าจะไปเล่นหุ้นจะได้ไหมอย่างเงี้ยนะคะทำได้เลยนะคะ จะไม่มีใครกล้าหลอกคุณเด็ดขาด แล้วเรื่องเงินเงินทองของคุณเนี่ยนะคะ มันมีแต่เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเท่านั้นเองค่ะ ถ้าถามว่าจะมีคนมาช่วยใช้ไหมเด็กนะคะ เด็กทั้งเป็นแฟนเด็กของคุณ หรือไม่ก็ลูกหลานนี่แหละนะคะ อาจจะต้องใช้จ่ายเงินก้อนในการส่งลูกหลานไปซัมเมอร์ต่างประเทศนะคะ หรือไม่คนทำงาน ประจำรับเงินเดือนเนี่ยนะคะ ก็อาจจะได้ใช้จ่ายเงินไปในเรื่องของการปลูกปัญญาตัวเองนะคะ เรียนต่อนั่นเองใครอยากเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกนะคะ หาเงินได้เลย ลงทุนได้เลย ลงทุนกับการศึกษานี่แหละเหมาะที่สุดสำหรับคุณแล้วค่ะนะคะ ถ้าอยากจะให้ดวงดี ค้าขายดีพูดจาเจรจาดี อาจารย์แนะนำเลยว่าให้คุณใช้หินชื่อว่า Green Aventurine ค่ะ Green Aventurine เป็นหินสีเขียวนะคะ แต่ไม่ใช่หยก เราเรียกว่าหยกออสเตรเลียก็ได้ค่ะนะคะ ในเนื้อของ Green Aventurine เนี่ยมันจะมีความละเอียดอยู่นะคะ แล้วก็มีเหมือนแววแวววาวอยู่เนี่ยนะคะ อันนี้จะสามารถช่วยได้มากทีเดียวค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักความรักก็จำเป็นต้องใช้ปฏิสัมพันธ์กันเยอะไปหน่อยนะคะคือจะต้องเยอะขึ้นกว่าเดิมมันบางทีมันดูเหมือนกับเราให้ความสำคัญกับเรื่องความรักมากเกินไปแต่ไม่มีอะไรมากเกินไปในเรื่องความรักอยู่แล้วค่ะนะคะอย่าไปคิดว่าโอ๊ยมากเกินไปหน่อยหรือเปล่าหรือเหล่านี้นะคะคุณจำเป็นต้องดูแลคู่ครองคนรักของคุณให้เยอะๆเข้าอกเข้าใจไต่ถามบ้างนะคะคู่ครองคนรักของคุณอาจจะเจ็บป่วยอาจจะมีความเครียดได้สูงด้วยค่ะมันส่งผลกระทบถึงตัวคุณนะคะถึงว่าจะไม่ใช่เรื่องของตัวเองก็เถอะส่วนคนโสดค่ะคนโสดอยู่ดีๆก็จะมีปัญหาในเรื่องของความรักด้วยเรื่องแอบรักแอบชอบคนอื่นอยู่นะคะคนอื่นนั้นอาจจะมีคู่แล้วก็ได้หรือเป็นคนโสดแต่ มันดูห่างไกลเหลือเกินอาจจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติซึ่งมันดูห่างไกลเราอะไรเหล่านี้นะคะอาจารย์ยกตัวอย่างให้ฟังว่าคุณเลยแอบรักเขาเศร้าตรมอยู่คนเดียวนะคะมันไปไม่ถึงไหนแล้วค่ะดังนั้นเนี่ยอาจารย์แนะนำดีกว่าว่าให้ใส่หินสีชื่อว่า Bloodstone นะคะเป็นหินสีเขียวเข้มค่ะแล้วก็มีประแดงๆอยู่ในเนื้อหินนะคะหิน Bloodstone เนี่ยจะเสริมในเรื่องของพลังทางเพศพลังในเรื่องของความรักเข้าอกเข้าใจตัวเองดีขึ้นนะคะถ้าเราแอบรักใครเราก็จะกล้าที่จะไปบอกเขาและเข้าใจถึงความเป็นจริงว่าถ้าเขาไม่รักเราเนี่ยนะคะอ๋อเขารักคนอื่นอยู่แล้วจะทำไมมันตัดทุกข์ได้เลยและมันเข้าใจในเรื่องของตัวเองเข้าใจในเรื่องของความรักและคนรอบข้างได้ดีมากทีเดียวค่ะ ถ้าอยากจะทำบุญนะคะอาจารย์แนะนำก่อนเลยว่าคนเกิดวันที่ 17นะคะให้ทำบุญด้วยการเดินทางไกลไปไหว้พระในที่ไกลๆค่ะนะคะไปพม่าก็ได้ไหว้เจดีย์ชเวดากองพระธาตุอินแขวนหรือว่าไปไหนก็ตามที่ไกลๆไปฮ่องกงก็ได้นะคะไหว้พระกวนอิมอะไรต่างๆนะคะไปได้ทุกแห่งเลยและถ้าคุณได้เดินทางหลายแห่งได้จะยิ่งดีมากสำหรับปี 2558 นี้เลยนะคะแต่ถ้าคุณเกิดในปีชงดวงที่จะดีมันก็อาจจะดีได้น้อยลงนะคะนั่นแปลว่าคุณจะต้องเกิดในปีฉลูปีมะโรงปีมะแม่แล้วก็ปีจอค่ะนะคะ สิ่งดีๆต่างๆที่จะเข้ามาหาคุณนั้นมันจะพลิกก็คือได้แต่สิ่งร้ายมาดังนั้นอาจารย์แนะนำก่อนว่าถ้าเกิดในปีฉลูมะโรงมะแม่จอซึ่งถือว่าชงเนี่ยให้ใส่หินที่ชื่อว่าสามทหารเสือติดตัวเอาไว้นะคะสามทหารเสือจะช่วยหนุนดวงชะตาได้และก็จะทำให้หนักกลายเป็นเบาร้ายกลายเป็นดีขึ้นได้ด้วยค่ะเพราะมันเป็นหินพลิกฟื้นดวงชะตาที่ไม่ดีให้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนใครที่สนใจอยากจะเช็คดวงชะตากับอาจารย์หรือว่าสนใจในเรื่องของหินสีนะคะอยากซื้อหินอยากเช่าบูชาหินสีทั้งหลายที่มันมีพลังดีๆเนี่ยนะคะเอาไปใส่ติดตัวเพื่อจะเสริมสิริมงคลให้ตัวเองแล้วก็อาจารย์แนะนำเชิญได้เลยนะคะที่ร้าน Stone Believer ของอาจารย์เองค่ะเราอยู่ที่ซอยนาคนิวาส 21 ถนนลาดพร้าว 71 นะคะร้านเปิดทุกวันเลยค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะถ้าอยากโทรมานัดหรือสอบถามเส้นทางเพิ่มเติมก็โทรได้เลยที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เช่นเดียวกันค่ะนะคะยังไงก็ขอเชิญนะคะแล้วพบกันค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ